สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าวันนี้ก็ นิรมนก็มาตกปลาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า จักสิเฮ็ดหยังอยู่เฮือนเนาะเก็บกวาดเฮือนแล้วๆเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สามีแล้วๆไปส่งสามีเฮือนหมู่เรียบร้อยก็มาตกปลาตัวจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มีเพิ่มเติมก็คือนิรมนไปแวะซื้อชูชิมากินพี่น้องมาจ้ะกินน้ำกันนะจ้ะ ชูชิอร่อยอร่อยค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทานก่อนแล้วค่อยตกปลาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ตกปลาที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือกินชูชิด้วยค่ะ <laughs> หิวข้าวพี่น้องนะ เฮ็ดกับข้าวให้สามีแล้วๆเรากินแล้วๆก็เอาเราไปส่งเฮือนหมู่ก็มาตกปลาตัวหนูก็ได้ น้ำจิ้มมันพี่น้อง จ้ะ แซ่บๆมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า มาจ้ามาจ้าเห็นความปึ๊บเลยเด้อ <laughs> ความปึ๊บแบบนี้ละมุนไม่ได้กินเลยเนี่ย ไปแวะกีวีพี่น้องเอ้ยแวะร้านค้า เดี๋ยวมื้ออื่นมันปิดนะอยู่นอร์เวย์วันอาทิตย์มันทุกที่จะปิดเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้าร้าน ค้าร้านขายกับข้าวกับน้ำ จะปิดหมดเลย เลยมาแวะตกปลาให้ เล่นๆเบิ่งมันเข้าแล้วล่ะแต่ว่ามันยังบ่กินเบ็ดเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังก็ คล้ายใส่มองใส่ทุ่นไว้ตรงนี้พี่น้องมันเลยบ่ค่อยเข้ามา จ้ะมาจ้ะ น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้มันนิดเดียวเอง พอสำอันค่าเอค่าเอกับที่กินนะจ้ะนี่จ้ะ แล้วก็ขิงพี่น้องเนี่ย ขิงดองจ้ะ ของโปรดหนูเลยได้เนี่ยชูชิ มาตกปลาแต่กินชูชิ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกกว่าพี่น้อง จ้ะ โอ้ยมันแตก อุ้ย แตกเบิดมันแช่เย็นมันเลยแตกนะ มันบดสดๆนะคือร้านค้าเป็นเห็ด อาปากพี่น้อง กินนำกันจ้า บรรยากาศพี่น้อง ชิวๆปิกนิกผู้เดียว ชิวๆผู้เดียวพี่น้อง มามามากินน้ำกันด้วยจ้า มาชิวๆกับนิรมนจ้าพี่น้อง แซลมอน แซลมอนแซลมอน หาง เกกระดูกปลา ขิง อ้าปากจ้ะพี่น้อง กินนำกันจ้ะ กินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนจ๋า เติมพลังก่อน แล้วค่อยลงตกปลาพี่น้อง เติมพลังแล้วค่อยลงตกปลา กินลมชมวิวไปนี่ล่ะ มาปิกนิกผู้เดียว <laughs> ปิกนิกผู้เดียวก็เป็นเนาะ <laughs> ฟินเวอร์พี่น้อง แคบหมูพี่น้อง แคบหมู แคบหมู นิรมนกินตามทางลงมาหน่อยนึงแล้วล่ะ แข็ง อ้าปากจ้ะ กินแทน <laughs> ฟินเวอร์เลยพี่น้อง <laughs> ไปจ้า ไปตกปลากันนิรมนพี่น้องจ๋า กินข้าวอิ่มแล้ววันนี้ มีแฮงแล้ววันนี้ ไปตกปลาด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า มา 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 ตามมาเลยค่ะ จะลื่นแหน่จักหน่อยพี่น้องเนี่ย นิรมนต้องย่างอ้อมตรงทางนี้พี่น้อง มาเบิ่งกัน สุดๆ เลย สำเร็จพี่น้อง สำเร็จแล้วจ้า นิรมนได้ปลามาสองตัวจ้ะพี่น้องจ้า นี่เห็นไหมจ้ะนี่ ดิ้นเดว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  เดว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  เห็นปะจ้า พี่น้องจ้า นี่สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วค่ะ ได้มาสองตัวพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า เก่งบ่ <laughs> ปลาซาบะพี่น้อง แมคเคอเรล ปลาซาบะจ้า ได้มาสองตัวเลย มาจ้า มาจ้า นี่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ ตัวเบ้อเร่อเลย เข้าแล้ว ปลาเข้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ตัวที่สอง กินทั้งสองตะขอเลยพี่น้อง บ่ได้เอาอันนั้นมา บ่ได้ผ้ามาเช็ดมือพี่น้อง ลืม อุ้ย เต็มหน้าเลย นี่จ้า สำเร็จจ้า วันนี้ นิรมนทำสำเร็จแล้ว เฮ็ดสำเร็จแล้วจ้า ตอนแลงได้กินแล้ว ย่างปลาซาบะ เมี่ยงปลาซาบะ พี่น้อง เฮ็ดขนมจีนก็แซ่บๆ ปลานี่พี่น้องจ้า ปิ้งย่างแซ่บหมดทุกอย่างเลยจ้ะ โอ้ ตรงนั้นเขาเจ้ามาจุดถ่านใส่ อย่าหลุดเด้อพี่น้อง ได้เลย อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ได้อีกสองตัว ได้อีกสองตัวพี่น้อง เนี่ยหลุดมาพร้อมกันอีกแล้วสองตัวพี่น้อง จ้า ปลาซาบะเข้าเลยเด้อ เพื่อนๆ คนไทยที่อยู่แถวเซาดา แถวนอร์เวย์กันจ้ะ ไปตกกันเด้อ มาเลยเด้อ มาแล้ว มาแล้วจ้า ได้อีกสองตัวแล้วจ้า นี่จ้า ได้อีกสองตัวจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย ตัวผู้ เจี๊ยกใส่เลย อุ้ย อุ้ย จะตกนะลูก จะตกนะคะ ตอนนี้เท่ากับได้สี่ตัวแล้วนะคะ นี่ได้มาอีกสองตัวมันมาจ้ะพี่น้อง มาจ้า มาจ้า จ้ะพี่น้อง ได้อีกแล้ว นิรมนได้มาอีกแล้ว ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้อง หลุดไปตัวหนึ่งพี่น้อง ที่จริงมันได้สองตัว มันหลุด หลุดอีกตัวหนึ่ง ตะขอนี่จ้ะ ตะขอน้อย แต่ตะขอใหญ่มันหลุดพี่น้องเลย จ้า เฮ้ย ตะขอน้อยพี่น้อง มันกินตะขอน้อย อันนี้แม่ไข่พี่น้อง อันนี้แม่ไข่ตัวเมียเนี่ย มันเข้ามาวางไข่พี่น้อง โอ้ ได้ปลาน้อยพี่น้อง ได้ปลาน้อยสองตัว ปลานี่คล้ายๆ ปลาเสื่อมบ้านเฮาน่ะนะ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง ได้สองตัว คล้ายๆ ปลาเสื่อมบ้านเฮาน่ะนะ <laughs> อันนี้คือยกที่สองจ้ะพี่น้อง ยกที่สอง ได้สองตัวจ้า ไปติดตามกันตอนต่อไป อย่าหลุดนะ น้อง นิรมนได้ปลาใหญ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นิรมนได้ปลาใหญ่จ้า นี่จ้า นิรมนได้ปลาตัวใหญ่พี่น้องจ้า นิรมนได้ปลาตัวใหญ่ อันนี้เป็นปลาลี่หรือปลาไส้เนี่ย นิรมนก็จำบ่ได้พี่น้อง มันคล้ายๆ กันตรงนี้ ตรงนี้มันจะคล้ายๆ กันนี่จ้ะ ได้แล้วจ้า สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ปลาตัวใหญ่ มันวนไปวนมาอยู่ตั้งหลายรอบพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ได้แล้ว ได้แล้วจ้า ตัวใหญ่ว่ะพี่น้อง ส่ำขานิรมนเติบอยู่เด้อ นี่ก็ได้ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ โลกว่าเพื่อได้นี่ก็ได้พี่น้องจ้า เพราะมากินใกล้ๆ กินตะขอนี่พี่น้อง กินตะขอน้อยๆ เนี่ย นิรมนนึกว่ามันสิหลุด เกือบหลุดพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เกือบหลุดจ้ะ เกือบหลุด เหลืออยู่นิดเดียวก็หลุดเลย โอ้ย นิรมนบ่มีคีมมานำ บ่มีคีมแกะออกพี่น้อง เข้าเงี้ยงดีอยู่ แต่ก็เกือบหลุดแล้ว สำเร็จ yes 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 <laughs> นี่คือยกที่สอง ยกที่สองจ้ะพี่น้อง ปลาใหญ่หลุด ได้แต่ปลาซาบะ ตัวใหญ่หนูหลุดพี่น้องเอ้ย ปลาตัวบักใหญ่น่ะมันหลุด ได้แต่ปลาซาบะ เสียดายเบ็ดตัวนั้นเหี่ยเลยพี่น้อง มันขาดเลย ปลาตัวนั้นมันหลุด มันเกาะ ตัวใหญ่ๆ มันบ่ยอมเข้าฝั่งให้ ได้แต่ตัวน้อยๆ เนี่ย ได้แต่ปลาซาบะตัวใหญ่ๆ อีหลีเมื่อกี้เนี่ย หลุดเลยเบ็ดขะน้อย ไปนำเลย ไปกับปากปลาเลยพี่น้องเอ้ย นิรมนมีที่เกี่ยวมันตกเทิงบกมันหลุดบ่ได้พี่น้อง มันหลุดตัวใหญ่ เหลือแต่ตอนเนี่ย เบ็ดหลุดค่ะ ขาดเลย เสียดายจ้า ผลงานของวันนี้จ้า ที่นิรมนไปตกมานะคะ พี่น้องค่ะ เป็นปลาของวันนี้ค่ะ นี่แม่ไข่พี่น้อง นี่แม่ไข่ เป็นผลงานของวันนี้นะคะ ปลาวันนี้ค่ะ